สวัสดีค่ะ พบกับรายการบ้านช่างนะคะ พบกันทุกวันพฤหัสและวันศุกร์เวลา สิบเอ็ด นาฬิกาและอยู่กับดิฉันค่ะ รัตนันสิริวลีสุนิธิค่ะสำหรับช่องทางการรับชมนะคะ สามารถรับชมผ่านจานรับสัญญาณ PSI O ทู ในช่อง หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ และรับชมออนไลน์ผ่านทางเว็บไซต์ค่ะ ดับเบิลยู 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 ดอท newvisionchanneltv ค่ะและสำหรับท่านผู้ชมนะคะที่ติดตามรายการบ้านช่างอยู่เป็นประจำก็จะเห็นว่าเวลาที่ทางรายการได้นำเสนอในเรื่องของโฟมไปนะคะ จะมีท่านผู้ชมทางบ้านให้ความสนใจเป็นจำนวนมากเลย แล้วในวันนี้ค่ะ เราก็จะยังมาตามติดในเรื่องของโฟมกันต่อว่าจริง ๆ แล้วโฟมสามารถประยุกต์ใช้ทำอะไรได้อีกบ้าง และเราเองก็ยังทำเครื่องมือที่เป็นเครื่องมือช่างได้ด้วยตนเองด้วยนะคะ และสำหรับวันนี้นะคะ อาจารย์สำเริงวิพิงติดภารกิจค่ะ เราก็เลยมีพิธีกรรับเชิญนะคะ ก็คือคุณไพโรจน์กตศิลาค่ะ แล้วก็แขกรับเชิญซึ่งจริงๆแล้วท่านเคยมาให้ข้อมูลกับเราแล้วนะคะ แต่ว่าวันนี้ค่ะก็จะมาให้ข้อมูลเพิ่มเติมอีก เพราะว่าเป็นเสียงเรียกร้องจากทางบ้านว่าอยากได้ข้อมูลเกี่ยวกับโฟมเพิ่มเติมนะคะ ก็คือคุณไพโรจน์ หิรัญรัตน์พิสุทธิ์ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับผม
สวัสดีครับน้องพลอยสวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับ
ค่ะ ก็หลาย ๆ ท่านอาจจะคุ้นหน้าคุ้นตากับทั้งสองท่านนะคะ
ครับสงสัยวันนี้น้องพลอยจะเจอสองหนุ่มอ่ะ
นะฮะ
สองหนุ่ม
หนึ่งหนุ่มหนึ่งหนุ่มกับผู้สูงอายุ
อ่าครับอ่าหนึ่งหนุ่มหนึ่งหนุ่มกับหนึ่งเท่าฮะ
แนะนำตัวผิด
ค่ะ
หนึ่งหนึ่งเท่าครับนะฮะ
อืม
ต้องต้องบอกท่านผู้ชมนิดหนึ่งนะครับว่าปกติแล้วคุณไพโรจน์เนี่ยกว่าจะมาได้เนี่ยโอ้โหใช้เวลายากมากปกติอยู่ภาคสนามอย่างเดียวนะครับภาค
ค่ะ
อ๋อไม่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 ข้ามปีแล้วครับไม่ข้ามปีครับผมนะฮะ
สนาม นะครับ
นะฮะ
ก็ภาคสนามนี่ก็คือปกติจะปฏิบัติงานด้านนอกนะครับก็
อือฮึ ค่ะ
มีโอกาสเราก็จะเชิญมานะครับวันนี้ก็อย่างที่น้องพลอยบอกนะครับวันนี้รู้สึกว่าจะเอานวัตกรรมใหม่ๆที่คุณไพโรจน์ประดิษฐ์ขึ้นมาเองนะครับ
ค่ะ อืม
ครับนะฮะ
รู้สึกว่าจะมีหนึ่งเดียวในประเทศไทย ใช่ไหมผมพูดถูกปะ
อ่า ครับถูกต้องแล้วครับนะฮะ
อ่า
ไม่ไม่มีใครคิดอย่างผมละฮะ
อ่
ค่ะ
นะฮะ
าแล้วก็เห็นบอกว่าเมื่อกี้น้องพลอยบอกว่ามีนวัตกรรมที่ทำจากโฟม
อือฮึ
ใช่
อ่าวันนี้เรามีของจะมาโชว์ด้วยนะอืมต้องเกริ่นไว้ก่อนน้องพลอยนะ
ค่ะ
<laughs> ก็เอ๊ะคุณไพโรจน์ปกติแล้วในส่วนของเรื่องโฟมเนี่ย
ครับ
ทั่วๆไปเนี่ยถ้าแฟนรายการเราดูอยู่นะสามารถทำเองได้หรือเปล่า
สามารถทำเองได้ครับสามารถทำเองได้นะฮะ
อืม
เพราะว่าที่ถามนี่คือไม่ใช่อะไรครับวันนี้เห็นคุณไพโรจน์ขนของมาเต็มเลยก็ยังสงสัยว่าคืออะไรบ้างใช่ไหม
ใช่
นะฮะ
น้องพลอยเรามีของให้เขาดูไหม
ค่ะ
เออคืออะไรเนี่ย
ในนี้เป็นเครื่องมือเครื่องมือที่คุณไพโรจน์
เออ แปลกๆมากเลย
ครับผมครับผมเอามาใช้กับในงานที่ผมสร้างสร้างบ้านโฟมนะฮะหรือว่า
เอาอ่า อืม
ประเภทหินเทียมหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ที่เกี่ยวกับโฟมนะฮะเป็นเครื่องตัด
อืมเครื่องตัด
เป็นเครื่องตัดตัดโฟมใช่ไหมคะ
อ่าเครื่องตัด ครับผมเครื่องตัดเครื่องเซาะนะฮะ
ทำเองได้ไหมคุณไพโรจน์อันนี้
อาทำเองได้ได้นะ
เพราะว่าจากอ่าเดี๋ยวช่วยน้องพลอยถึง
มีกลไกยังไงคะ
เออใช่มันดูมัน
สำหรับเครื่องตัวนี้ที่เอาไว้ตัดโฟม
เห็นไหมมี อันนี้
โอ้ไม่ยากเลย
อันนี้ซื้อขายทั่วทั่วไปมีนี่ใช่ไหม
นะฮะท้องตลาดทั่วไปร้านฮาร์ดแวร์นะฮะ
เออ อ๋อ
เอาอะไรมาประกอบอะไรยังไงกันบ้างคะเผื่อว่าทางผู้ชมทางบ้านอยากจะลองทำเองทำได้ไหมทำได้นะคะ
เออ ใช่
ทำได้ครับทำได้ครับนะฮะครับ
ทำได้
อุปกรณ์มีไม้มีสายไฟนิดๆหน่อยๆ
ครับครับ
ใช่ไหม
นะฮะเพราะกว่าจะได้ชิ้นนี้ผมก็หมดเงินไปหลายตังค์
เออ
นะฮะ
<laughs>
เริ่มเริ่มการทดลองอะไรสารพัดเรื่องมา
อ๋อ
อืมเขาเรียกว่าตัวเซาะร่อง
เพราะว่า ไอ้ตัวนี้สอดร่อง
เซาะร่องโฟม
นะฮะ
ความร้อนออกมาจากตรงอย่างนี้เหรอคะ
เออเห็นไหมเห็นไหมน้อง
ไม่ใช่ครับ
หนู
น้องพลอย
คุณก็ชี้มั่วเลยนะ นะฮะความร้อนจะออกมาที่เส้นลวดครับผม
อ๋อ
อ๋อไหนไหนไหนคุณ
ตรงนี้เป็นตัวตัด
นะฮะ ครับผมอ่าฮะเป็นเส้นลวดนะฮะเส้นลวดผ่านกระแสไฟฟ้ามันจะเกิดความร้อนขึ้นมา
นี่ไง อ๋อนี่ไง
นะฮะ
อืม
น้องพลอยตัวนี้เสียบปลั๊ก
เสียบปลั๊ก
นะฮะอ่าฮะไวคัตนะฮะไวคัต
ปึ๊บ อ่าใช่ไหม อื
อ
นะฮะเป็
ม
ืม
นระบบไวคัตนะฮะ
อ่าอ่าอ่า
ส่วนชิ้นนี้นะฮะก็เป็นบังคับ
อืม
บังคับระยะที่เรา ต้องการตำแหน่ง
อ๋อไม่ได้บังคับด้วยรีโมทนะไม่ใช่นะ
อ่าไม่ใช่ครับน้ำภาคใต้ครับ
อ๋อ
นะฮะ นะฮะ
อ่า
วัสดุวัสดุที่ใช้ก็คือไฟเบอร์ซีเมนต์ที่มี
อืม
ขายตามท้องตลาดแต่เราคงไม่
อืม
อืม
ต้องไปไปหาซื้อไปหาละไปหาแหล่งที่เขา กำลังทำก่อสร้าง
อ่าอ่า
เราไปขอหยิบเศษเข้ามา
อ๋อ
นะ
อืม
นี่ไงน้องพลอยที่บอกว่าท่านผู้ชมสามารถทำเองได้เห็นไหม
ฮะ
ค่ะ
ก็คือวัสดุเหลือใช้แหละนะครับ
วัสดุเหลือใช้ใช่ไหม
วัสดุเหลือใช้ทั่วไป
ก็อย่าง ตัวตัวบังคับร่อง
ถอดได้ไหมเนี่ยถอดให้ดูหน่อยดิ
ถอดได้เลื่อนเลื่อนเข้าเลื่อนออกได้ครับผมบังคับระยะเอาไว้นะฮะ
อ่า อืม
บังคับระยะเอาไว้ต้องการตำแหน่ง
อ๋อปรับระยะได้ด้วย
อ่า
ระยะได้ด้วย
อ่ะคุณไพโรจน์ตัวเนี้ย
นะ
นอกจากทำกับโฟมแล้วเนี่ยสามารถเราไป apply ใช้กับตัวอื่นได้ไหมประยุกต์ใช้กับตัวอื่นได้ไหม
เอ่อเดิม เดิมทีเดิมทีนะฮะอุปกรณ์ชิ้นนี้มันใช้
อ่า
ในงานช่างไม้
อ
นะฮะ
อืม
ืม
งานช่างไม้เพียงแต่ว่าเขาจะใช้ตะปู นะฮะตะปูเสียบเข้าไปในแทนร่องลวด
อ่า อ๋อนึกออกแล้วที่เขาใส่ทำคิ้วอ่าทำร่องใช่ไหม
นะฮะ ขูด ขูดเส้นครับคุณอย่าคุณอย่าเพิ่งเดาอยู่คุณอย่าเพิ่งเดา
อ่า อ๋อ
อืม
ขูดเส้น
ขูดเส้น
<laughs>
นะฮะขูดเส้นนะฮะช่างช่างไม้โบราณเขาจะเรียกเขาขูด
อืม อืมเห็นไหม
นะฮะก็ดัดแปลง
ก็ขูดเหมือนกัน
นะฮะดัดดัดแปลงมันให้ขึ้นมาใช้กับงานที่ผมผมทำอยู่
อ่า อืมอ่า
นะฮะ วิธีการที่ผมทำเนี่ย ช่างอื่นยังไม่มีใครทำ
อ่า
อืม
นะฮะก็สารพัดเรื่องสัพเพเหระใช้วัสดุตัวอื่นอะไรเข้ามา
อ่า อืม
ร่วม
อืม
นะฮะแต่ของผมไม่ผมสร้างเครื่องมือ
อ๋อ
สร้างเครื่องมือขึ้นมาเพื่อสะดวก
สร้างเครื่องมือ
นะฮะลดลดเวลา
ครับ อืมอืม
นะฮะ โฟมข้อเสียของเขาคือถ้าเกิดใช้วิธีอื่นในการตัดเนี่ย
อ่า
เศษวัสดุมันจะปลิวว่อนเลย
อ่าใช่
อืม
เห็น
นะฮะ
อ่าต้องต้องบอกนิดนึงอ่าโฟมนะครับโฟมที่เรานำมาพูดวันนี้ก็คือโฟมติดไฟแต่ไม่ลามนะครับไม่เหมือนโฟมทั่วไปนะ
ครับผม นะฮะ
อ่าบางท่านเพิ่งเปิดมาเดี๋ยวคิดว่าเหมือนโฟมทั่วๆไปนะครับอ่าคุณไพโรจน์ต้องบอกนิดนึงนะครับ
อ่าฮะ ต้อง
เออ
เขาจะเรียกว่าโฟม อี พี เอส นะฮะโฟม
เออนะครับ
อี พี เอส นะติดไฟแต่ไม่ลาม
ค่ะ
อืมใช่
หรือในวงการก่อสร้าง เขาจะเรียกว่าโฟมโฟมที่มาใช้ ก่อสร้างโดยเฉพาะ
อืมใช่ใช่
นะฮะความหนาแน่นจะผิดกันกับที่เราไป
อืม
ซื้อตามร้านเครื่องเขียนนะฮะ
ครับ
นะฮะ
เป็นคนละชนิดกันเลย
ใช่
คนละชนิดกันเลยนะฮะความหนาแน่นของเขาจะ
ครับ
มากมาก
อืมอ่ะคุณ
อืม
นะฮะ
ไพโรจน์เมื่อกี้ไอ้สีดำๆผ่านไปแล้วคราวนี้ตัวนี้อ่ะขอลุกหน่อยนะเนี่ย
อ๋อนะฮะอันนี้อันนี้ไม่ใช่ไม่ใช่อุปกรณ์ชักกระเยอะนะไม่ใช่ฮะ
อะไรนี่มีลวด อ่ะแปลกแปลกมาก เออดูอ่าเห็นไหม
<laughs> ดึงกันคนละฝั่งนะ
ไม่ใช่
อ่าดึง
คะ
อ่าดึงคนละฝั่ง
คนละฝั่ง
<laughs> อันนี้ไว้ทำอะไรคะคุณไพโรจน์
ไม่ใช่ เออมันแปลกๆอ่ะ
อ่าเอาไว้ตัดเส้นตรงครับผม
อืม
ตัดโฟมเหมือนกันแต่ตัดเป็นเส้นตรง
ตัด ตัดเป็นเส้นตรง
ครับ
นะฮะ
อืม
อืม สงสัยตัวนี้จะยาวเนี่ยอธิบายจะยาว
ค่ะ อืมเดี๋ยวเราจะมาคุยกันต่อสำหรับตัวนี้ในช่วงหน้านะคะแล้วท่านผู้ชมที่อยากจะโทรเข้ามาสอบถามกันในเรื่องของโฟมหรือว่าเรื่องใดๆที่เกี่ยวกับโฟมนะคะก็สามารถโทรเข้ามาได้ค่ะที่เบอร์
อธิบายจะยาว
ศูนย์ สอง เก้า หก สี่ เก้า ศูนย์ เจ็ด แปด ศูนย์ สอง เก้า หก สี่ เก้า ศูนย์ เจ็ด แปด เดี๋ยวในช่วงหน้าเราจะเปิดรับสายกันแล้วสำหรับช่วงนี้พักกันสักครู่ค่ะ